สวัสดีครับ สวัสดีวันฝนตกอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ นี่มาดู2x2ครับวันนี้ นี่ก็สวยอีกแบบนะครับ2x2สีน้ำตาลตะแกรงปั๊มโรงงานนี่นะครับโอ้โหนี่ครับนี่ถือว่าเด็ดแล้วนี่สวยๆครับนี่ ตะแกรงปั๊มโรงงาน ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มเติมเป็นตะแกรงปั๊มหรือว่าเพิ่มเป็นฟิลเตอร์ได้นะครับตะแกรงก็ประมาณ500ถึง600เนี่ยตะแกรงครับตะแกรงปั๊มโรงงาน เดี๋ยวเราชอบเป็นสีฟ้าแบบนี้สวยๆครับสีฟ้า หรือว่าเป็นชอบสีเทาแลมโบแบบนี้ครับนี่ ครับ ก็ชอบเป็น สีชมพูแบบนี้ครับนี่นะครับ สีชมพูมุกตัวนี้ครับที่สวยครับนี่ชมพูมุกที่สวย นะครับหรือว่าชอบแบบสีไหนก็สามารถทักสอบถามได้นะครับ หรือว่าชอบเป็นสีดำสีดำดั้งเดิมนะครับนี่ งานสีโจตันก็อยู่ที่ 2,299 บาทครับซับเบสเทอร์โบ นะครับถ้าเพิ่มตะแกรงปั๊มเพิ่มฟิลเตอร์ก็เพิ่มได้ตามโปรโมชั่นต่างๆของทางร้านนะครับ ก็มีออเดอร์6นะครับเริ่มทำสีเข้ามาแล้วสำหรับตู้ซับเบสออเดอร์6นะครับ นี่ซับเบสเทอร์โบ18 นิ้วเราประกอบแล้วก็เร่งทุกวันนะครับ อีกชอบสีไหนก็ทักสอบถามได้นะครับ ถ้าเป็นชอบเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ครับนี่น้ำตาล แบบนี้ก็สวยครับ แต่บรรยากาศวันฝนตกนะครับนี่เป็นน้ำตาลเป็น2เซตแบบนี้ครับสีน้ำตาล หรือว่าชอบเป็นสีดำดั้งเดิมเลยครับนี่ ดำแบบนี้ก็เป็นดำดั้งเดิมครับแบบสีดำนะครับ ชอบสีไหนก็ทักสอบถามได้นะครับ นี่ซับเบสเทอร์โบ18 นิ้ว ตู้พร้อมดอกนะครับเรามีหลากหลายโปรโมชั่นตู้ใส่ตะแกรงปั๊มโรงงาน แล้วก็ใส่ตะแกรงปั๊มไม่ใส่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ใส่ตะแกรงปั๊มใส่แบบใส่ฟิลเตอร์ก็มีถ้าเป็นตะแกรงถ้าเป็นแบบนี้แต่เป็นตะแกรงฉีกไม่ใช่ตะแกรงปั๊มแบบนี้ก็อยู่ที่ 2,299 บาทนะครับซับเบสเทอร์โบ18 นิ้วขนาด 60 ครับความกว้าง 60 สูง 80 เซนติเมตรลึก 73 เซนติเมตรนะครับสำหรับซับเบสเทอร์โบ18 นิ้วเป็นรุ่นฝาหลังนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าใส่ตะแกรงปั๊มโรงงานก็จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ตอนนี้น่าจะเพิ่มอยู่ประมาณ690 บาทนี่ครับจะเป็นตะแกรงปั๊ม 2,299 บาทแล้วก็มีจัดโปรโมชั่นอาจจะมีโปรโมชั่นเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวฝากก็ติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นเข้ามาเพิ่มเติม 2,299 บาทก็บวกตะแกรงปั๊มอยู่690 บาทนะครับนี่ตะแกรงรุ่นหนานะตัวนี้ครับ ถ้าเพิ่มฟิลเตอร์ก็สามารถเพิ่มได้ตามโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ นะส่วนตู้เปล่า นะครับส่วนตู้เปล่านะครับก็ 2,299 บาทเป็นตะแกรงฉีกแบบนี้นะครับนี่ตะแกรงฉีกแบบนี้นะครับ 2,299 บาทสีโจตันไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนี่ครับนี่เซตนี้เป็นสีดำครับนี่ครับนี่ดำทั้งหมดอันนี้เป็นเซตดำทั้งหมดที่ที่หนึ่งก็เป็นสีดำนะครับ2x2นี่นะครับ 2x2 แล้วก็ 2x2 แบบนี้สีน้ำตาลนี่ก็สวยแบบนี้ครับนี่นะครับ หรือว่า 2x2 สีฟ้านะครับ นี่ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นี่ก็จะสวยแบบนี้ส่วนสีเทาแลมโบก็จะประมาณนี้ครับสีตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับหรือว่าชอบสีชมพูแล้วจะกำลังทำตอนนี้คือทำสีเขียว นะครับที่กำลังทำสีตอนนี้คือมีสีเขียวสีเหลืองนะครับ มีสีเขียวสีเหลืองแล้วก็ สีแดง สีส้มนะครับครบทุกเจ็ดสีเลยนะครับนั่นก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ 0856313001 ส่วนตู้เปล่า นะครับเป็นอัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิด เป็นตะแกรงฉีกแบบนี้ขายที่ใบละ 2,299 บาทเท่านั้นนะซับเบสเทอร์โบ18นิ้วไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก งานสีโจตันสวยๆนะครับนี่ครับดูเนื้องานครับนี่ครับสวยๆครับ โอ้ครับ ตัวนี้ให้ดูเนื้องานที่สวยวันนี้ครับนี่กับงานสีโจตันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ 2,299 บาทซับเบสเทอร์โบ18 นิ้วนะครับถ้าเป็นตะแกรงฉีกก็อยู่ในที่โปรโมชั่นเดิมนะครับจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ส่วนงานสีก็เพิ่มได้ตามโปรโมชั่นของทางร้านนะครับงานสีก็สามารถเพิ่มได้นะครับถ้าเป็นสีชมพูมุกนี่ก็จะอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับงานสีถ้าเป็น TD1 ก็อยู่ 280 บาทนะครับถ้าเป็นงานสีครับ ถ้า TD1 นี้เพิ่มใบละ 280 บาท ถ้าซับเบสเทอร์โบน่าจะอยู่ประมาณใบละนะครับใบละ 500 บาทถึง 600 บาทนะครับอยู่ที่สีที่เราเลือกใช้ ถ้าเป็นสีมุกก็จะแพงขึ้นมาครับเพราะเราใช้สีคือใช้สีพ่นรถยนต์นะครับ นี่ครับนี่ สีตู้หนึ่งจะพ่นอยู่ทั้งหมด 4 รอบนะครับนะไม่ใช่ว่าทำไมสีใบหนึ่งมันแพงจังครับลูกค้าต้องดูกันว่ากว่าจะพ่นเป็นสีน้ำตาลออกมาได้คือ 1 เราต้องพ่นสีรองพื้นสีดำก่อนระดับแรกนะครับ ใส่เนื้อไม้ก่อนเพื่อกันเนื้อไม้กันเชื้อรานะครับอันดับ 2 คือต้องพ่นรองพื้นอีกระดับที่2นะครับอันดับที่ 3 คือต้องพ่นสีโจตันระเบิดนะครับระดับที่3นะครับพ่นสีโจตันระดับที่ 3 ก่อน แล้วก็ลำดับที่ 4 ต้องพ่นสีขาวก่อนนะครับนี่นะครับก่อนจะเป็นตู้สีแบบนี้ต้องพ่นสีขาวลำดับที่ 4 นะครับแล้วก็ลำดับที่ 5 ถึงจะพ่นสีจริงได้นะครับนี่ทั้งหมด 5 ขั้นตอนพ่นสี 5 รอบ 600 บาทถือว่าคุ้มนะครับ600 บาทให้ลูกค้าลองคำนวณดูก็ได้นะครับว่า 600 บาทต่อ1ใบกับการทำสีนี่คุ้มไหมกับการพ่นสีทั้งหมด 5 รอบนะครับ ถ้าเราพ่นสีดำแล้วเราพ่นสีน้ำตาลทันทีพ่นสีฟ้าทันที มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับมันจะจมไปกับกันเลยครับนี่มันจะจมหายไปเลยทันทีเลยนะครับ จมหายไปทันทีเราจะทำกระบวนการวิธีการทำสีดูว่าเราพ่นทั้งหมดกี่รอบแต่ที่ร้านเราพ่นทั้งหมด5รอบก็จะได้สีแบบนี้ออกมานะฉะนั้นลูกค้าที่สั่งซื้อบอกแล้วว่าคุ้มครับ เพราะสี1กระป๋องสีรถยนต์1กระป๋องก็ตกถังละ400กับ50 บาทนะครับต่อ1ถังถ้าเป็นสี มุกแบบนี้นะครับนี่สีชมพูมุกแบบนี้ก็จะหมดเยอะขึ้นมาอีกนะครับฉะนั้นผมคิดแค่ใบละ600 บาทสำหรับสีตู้ซับเบสนะครับใบแค่ใบละ600 บาทเท่านั้นก็ถือว่าค่าช่างค่าคนงานค่าทินเนอร์ค่าสีก็หมดพอดีครับบอกเลยว่า600 บาทนี้คือ เกือบเท่าทุนนะครับแต่ว่าอยากทำให้ลูกค้าตัวนี้คือผมอยากทำให้ลูกค้านะครับถ้าทำจริงๆก็หมดเยอะหมดเยอะ เราพ่นสเกิร์ตรถนิดเดียวเขายังเอาแค่ 2,000 นะครับเอาคิดง่ายๆเลยครับว่าพ่นสเกิร์ตรถยนต์น่ะนิดเดียวเขายังคิดเราแค่ 2,000 แต่ตัวนี้ผมพ่นให้ทั้งหมด 5 รอบในราคาที่600 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับบอกว่าคุ้มเพราะที่หนึ่งพ่นประมาณนี้ก็280 บาทแล้วนะครับแต่ตู้ sub bass เทอร์โบนี้คือให้คิดแค่ใบละ600 บาทถ้าจะทำสีน้ำตาลนะแต่ถ้าเป็นสีดำแบบนี้งานโจตันก็ไม่ต้องเพิ่มก็2,299 บาทเท่านั้นโปรโมชั่นนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมเท่านั้นนะครับจบจากนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องราคานะครับเนื่องจากวัตถุดิบต่างๆก็มีการปรับราคาขึ้นแต่เราก็ยังประคับประคองราคาให้ได้ราคาพิเศษนะสำหรับตู้ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วขอบคุณทุกการติดตามวันนี้นะครับ 21 กรกฎาคมที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ